สวัสดีครับ วันนี้ก็มีแนวทางวิเคราะห์เลขท้ายนะครับ2ตัวนะครับ16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับวิเคราะห์ เลขท้าย2ตัวนะครับ เน้นล่างกันบนนะครับเด่น0เด่น8เด่น9นะครับ จับคู่ก็มี01 07 03 05 81 87 83 85 91 97 93 95นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับวิเคราะห์เลขท้ายนะครับนี่นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ผลหวยที่ออกนะครับ70051นะครับ เข้าเด่น0นะครับ0เข้าเด่น0บน10หน่วยบนนะครับ แต่ จับคู่ในนี้ไม่เข้านะครับงวดนี้นะครับเข้าได้เลขเด่นนะครับ สำหรับงวด ใหม่นี้ก็แคปไว้พิจารณาได้นะครับ ไม่เด่น0เด่น8เด่น9นะครับ เด่น0เด่น8เด่น9นะครับมาได้บนล่างนะครับเน้นล่างกันบนนะครับ ตัวเด่นนี้จะมาบ่อยเช่นกันนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับนำมาฝากนะครับ แล้วก็มีอีกแนวทางหนึ่งนะครับเป็นข้อมูลบนนะครับ และข้อมูลล่างนะครับ เลขเด่นนะครับส่วนมากจะติด10หน่วยบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นติด10หน่วยล่างนะครับ เหมือนเช่นงวดที่ผ่านมานะครับนี่นะครับ1 กุมภาพันธ์ 2568ที่ผ่านมานะครับ ผลหวยที่ออก700นะครับ ล่าง51ก็7นะครับเข้ามาหลักติดหลักร้อยนะครับ ไม่มา10หน่วยนะครับแต่ไปติดหลักร้อยบนนะครับ ล่างก็5ติดที่5นะครับ7ติดหลักร้อยนะครับ ข้อมูลรางวัลที่1และ ข้อมูลเลขท้ายนะครับ2ตัวนะครับ งวดใหม่นี้ก็แคปไปพิจารณาได้นะครับ ข้อมูลบนนะครับให้3ให้4ให้7นะครับ ชอบติด10หน่วยบนนะครับ ข้อมูลล่างนะครับให้3ให้7ให้6นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องล็อตเตอรี่ ชาแนลด้วยนะครับ แค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เหลืออีกคลิปหนึ่งนะครับยังไม่หมดนะครับ เป็นนิตยสารนะครับบนล่างนะครับ16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ให้เด่นทั้งหมด7มี1มี3มี9นะครับ คัดเด่นสุด7กับ1นะครับ7กับ1แล้วก็จับคู่ก็มีตามนี้เลยนะครับ60 61 62 63 64 67 68 69 58 50 51 52 53 54 57นะครับ เด่นสุด7กับ1นี่นะครับที่คัดเด่นมาที่อาจารย์ท่านนี้คัดเด่นมาให้นะครับ มาแทบทุกงวดเช่นกันนะครับมาบ่อยเช่นกันนะครับ งวดนี้นะครับ16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ให้เด่น7กับ1นะครับบนล่างนะครับจับคู่ก็มีตามนี้เลยนะครับ กลับได้ด้วยนะครับมาแทบทุกงวดเช่นกันนะครับเลขเด่นนิตยสารบนล่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องล็อตเตอรี่ ชาแนลด้วยนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับคลิปหน้ามีแนวทางดีๆมาฝากอีกนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ